นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูที่กรีดไว้เมื่อคืนครับ ดูสิครับว่าได้เยอะไหม โอ้โห เต็มถ้วยเลยครับ นี่ครับ นี่ เตรียมไว้ครับเผื่อฝนตก เตรียมพร้อมครับ โอ้โห นี่แค่2มีดนะครับ ตอนนี้ ผมทำงาน2กะครับ กะแรกผม จะทำตอนงานตอนช่วง ตี 4ครับจนถึง 11 โมงครับ หลังจากนั้นช่วงประมาณ 4 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มผมจะเข้าทำงานกะที่2ครับ เพราะว่า สวนที่ใช้กรีดนี่มันมีอยู่3สวนครับ ทีนี้ผมต้องการ ให้ขายได้เดือนละ2ครั้ง โดยจะทำการกรีดทั้งหมด5มีดครับสวนละ5มีด ก็เลยจำเป็นต้อง แบ่งเป็นทำงาน2กะครับ ดูต้นนู้นครับ รู้สึกว่าจะได้น้ำยางเยอะใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับโอ้โห ตอนนี้ก็ เป็นเวลาทำงานในช่วงกะที่2ครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหม เห็น พยากรณ์บอกว่าตก ดูพยากรณ์บอกว่าตกตอน ช่วง 3 ทุ่มครับไม่รู้ว่าจะแม่นแค่ไหนก็ต้องลองดูครับว่าแม่นไหม มันต้องเสี่ยงครับเพราะถ้าเรารอว่าจะตกไม่ตกแล้วเราไม่ออกไปทำเราก็คงไม่ได้งานครับเราก็ต้องเสี่ยงทำดูครับ นี้จะทำยังไงให้ ได้ เนื้องานมากที่สุดเราก็ต้องเตรียมแต่ละอย่างให้พร้อมนี่ครับ ผมเตรียม น้ำกรดไว้จุดที่ นี่ครับ ใกล้สถานที่ทำงานมากที่สุดครับจะได้ไม่ต้องเดินไกล เตรียมพร้อมครับ ก็ทุลักทุเลนะครับมือหนึ่งถ่ายไปด้วยครับมือหนึ่งถืออุปกรณ์ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงที่จะทำงานครับ รกหน่อยครับเพราะว่าสวนที่นี่ไม่ได้ตัดหญ้าเลยครับ ปล่อยให้หญ้าคลุมดินไปเลยครับ ตรงนี้เคยเป็น ไผ่ลวกเก่าครับ พอดีว่ามันบังต้นปาล์มครับ แสงแดดมาไม่ถึงต้นปาล์มมันก็เลยไม่ค่อยออกลูกกันเลยต้องจำเป็นต้องตัดทิ้งครับ นี่ครับผม ปกตินี่ถ้าครบ5มีดผมจะเอารถพ่วงเข้ามาเก็บครับ ก็จะขับยากนะครับ เพราะว่าถนนมันไม่ค่อยเรียบครับ เป็นหลุมแล้วก็ บางจุดมันเป็นเลนนะครับ รถก็จะจม ก็ต้องใช้ความพยายาม ในการขี่และความเชี่ยวชาญชำนาญด้วยครับ นี่ เมื่อคืนผมมากรีดตรงนี้ครับ ก็ โอเคนะครับเนี่ยครับ2มีดแล้วครับ แต่ ผมดูจากลมแล้วไม่มั่นใจเลยว่า มันจะตกไหมลมมันเย็นๆมาครับ แต่อย่าไปกลัวครับฝน เราต้องลุยครับ กลัวเราก็ไม่ได้น้ำยางนะครับ เราต้องใส่ลูกมึนอย่างเดียวตกมาเราก็มึนครับ มึนเข้าไปกรีดเข้าไป นี่ครับ มา บริเวณนี้ทั้งหมดครับที่ผมจะทำงานคืนนี้ ก็มีทั้งหมดโดยประมาณ10ร่องครับร่องละประมาณ21ต้นครับ ไม่เยอะครับ น่าจะตกอยู่ประมาณ500กว่าต้นนะครับ นะถ้าผมนับเลขถูกหรือเปล่า ก็ โดยประมาณนะครับตัวเลขคร่าวๆเดี๋ยว ผมปิด เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวผมทำงานก่อนครับ มันไม่ถนัดครับถือมือเดียว ครับสวัสดีครับ